ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับก็ส่งผลกระทบต่อคนขับแท็กซี่เหมือนกันแต่คนขับแท็กซี่ก็พยายามหาปรับวิธีในการที่จะรับลูกค้าให้ปลอดภัยทั้งคนขับ
อืม ยังไง เออ
แล้วก็ผู้โดยสารด้วยจะเป็นวิธีแบบไหนนั้น
ค่ะ
ไปดูกันเลยครับที่รถแท็กซี่คันนี้เนี่ยนะครับ นี่คือแท็กซี่ไอเดียเก๋ครับที่ทีมข่าวของเราครับ ไปเจอฮะขณะที่กำลังจะเรียกหาแท็กซี่ไปแถวแถวบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับเพื่อจะไปทำข่าว ปรากฏว่าคันนี้มาจอดฮะน้องเอ๋ยฮะเป็นรถแท็กซี่สีเหลือง
ค่ะ
ทะเบียนททหารลจุฬา6251 กทมนะฮะเป็นของบริษัทนะฮะทรัมคิวจำกัดครับก็จอดเปิดไฟว่างอยู่ครับก็เปิดประตูเข้าไปนั่งนะพอผู้สื่อข่าวของเราเข้าไปนั่งปุ๊บปรากฏว่าเอ๊ะที่นั่งของโชเฟอร์เนี่ยมันถูกขึงไว้ด้วยแผ่นพลาสติกใสเนื้อหนาๆแบบนี้
อ๋อนี่ไง
ขอบบนก็ยึดด้วยแผ่นเหล็กฮะติดกับเพดานรถนะฮะโดยพลาสติกใสนะฮะก็คุมยาวไปจนถึงช่วงคอนโซลหน้าเรียกว่าแยกกันไปเลย
เออ
โชเฟอร์คนขับก็อยู่ด้านในแบบนี้นะฮะผู้โดยสารมานั่งก็สบายใจก็ปลอดภัยไม่ได้ใกล้ชิดกันนะครับแถมที่ด้านหลังของเบาะหน้าแล้วก็เบาะนั่งข้างนะฮะน้องเอ๋ยเราสังเกตดีๆนะจะมีถุงนะฮะถุงใส่เงินแขวนเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่ ค่ะ
รวมไปถึงเอกสารแจ้ง QR code ระบบ iBanking และเจลล้างมืออีกด้วย
อ๋อ โอ้โฮครบเลย
บอกคำเดียวฮะสะอาดปลอดภัยนะฮะแล้วก็มั่นใจนะแล้วก็แปลกตาหลายๆคนที่ขึ้นไปใช้บริการนะครับซึ่งเราก็เลยไปสอบถามครับโชเฟอร์ท่านนี้ชื่อว่าพี่นครินทร์ฮะบอกว่าได้ไอเดียเนี่ยมาจากห้องปลอดเชื้อในโรงพยาบาลน้องเอ๋ยนะฮะ
ค่ะ
บอกว่าสามารถป้องกันการไอการจามได้ส่วนการจ่ายเงินค่าโดยสารเนี่ยอ้าวแล้วจะจ่ายยังไงจะยื่นมือจะยังไงเมื่อสมมติถึงจุดหมายปลายทาง
เออ ค่ะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องตกใจมีถุงให้ใส่เงิน
อา
สมมติน้องเอ๋ยเรียกไปนี้ค่าโดยสาร 200 เอาเงิน200หยอดลงไปเลยแต่ถ้าเกิดมัน180ถ้า 180 ปุ๊บ
นี่ไงนี่ไงด้านซ้ายเนาะ ค่ะ แล้วต้องทอนอะ
ก็ทอนเอง ก็ได้ก็หยิบแบงค์ทอน
อ๋ออันนี้ต้องซื่อสัตย์นะเชื่อใจ
ก็ซื่อสัตย์ด้วยนะครับบอกแบบนี้ฮะเขาทำมาตั้งแต่โควิดระบาดรอบแรกแล้วนะครับหากใครอยากนั่งแท็กซี่ที่มีมาตรการแบบจัดเต็มแบบนี้ครับ
อื ม ค่ะ
ก็สามารถเรียกใช้บริการได้นะครับของบริษัทเนี่ยฮะทรัมคิวจำกัดนะฮะ
โอ้โฮ อ้าวจริงๆมันไอเดียที่ดีนะคนขับเองเขาก็บางทีก็กลัวเหมือนกัน
ไม่รู้ว่า
เออเดี๋ยวผู้โดยสารใครมาก็ไม่รู้แบบนี้ป้องกันได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ
<laughs> ป้องกันไว้ก่อนนะฮะ
ใช่แล้ว
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ